นะครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ผมนายดีเคเนาะ วันนี้พี่จะมาสอนโหลด BlueStacks นะครับคนดูแต่รอบนี้พี่จะสอน Blue ที่พี่ใช้บ่อยที่สุดนะครับไม่ใช่บลู5นะครับไม่ใช่บลู MSI นะแต่เป็นบลู4นะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ได้ลบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าพี่จะลงใหม่ให้คนดูดูเนาะ มา
สุ่มรหัส Free Fire งบ 1 บาท จะได้ ID แบบไหนมาดูกัน สุ่มทีเดียว 100 ครั้งเลยนะ จะได้ไหม ได้ ID แล้วทุกคนง่ายมาก รหัสที่จะได้จะเชื่อมเฟซเราเข้าเกมไปดูกัน นี่มัน ID งบ 1 บาท คุ้มมากเลยทุกคน ได้รหัสจริงนะ ไม่บิด ใครอยากสุ่มตามเข้ามาลิงก์ใต้คลิปได้เลย เว็บ นุกเกอร์โซน เว็บที่แจกรหัสจริง มีเครดิต จดทะเบียนการค้าแล้วด้วย
เดี๋ยววันนี้พี่เตรียมลิงก์ให้คนดูด้วยเผื่อคนดูบอกว่าพี่ครับ ลิงก์โหลดยังไงครับพี่ครับ อันนี้ทำยังไงครับพี่อันนี้ผมขอยกบูที่ผมใช้มาตลอดนะครับในการ stream ใน TikTok นะครับแล้วก็ที่เล่นมาตลอดเนาะนะไม่พูดถึงเรื่องว่าเอ้ยมันลื่นหรือเปล่ามันลื่นนะครับแต่มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงเนาะเดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังเนาะถ้าทุกคนเห็นทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันมีข้อเสียอะไรอยู่นะ มาอย่างแรกนะครับคนดูเข้ามานะครับลิงก์แรกนะครับลิงก์บูนะครับอันนี้เป็นลิงก์บลู4นะคนดู บลู4 4.2 อะไรวะ 4.240.30.1002 นะครับคุณดูนะก็จะเป็นบลู4นะให้เรากดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดไปแล้ว1ชิ้นนะคนดูมาต่อมาให้เรามาโหลดตัว root เนาะก็คือจะเป็น BlueStacks Tweaker นะครับนี่ครับโหลดลิงก์นี้นะ โหลดลิงก์นี้ไปครับนี่ที่ผมขึ้นนี้ให้นะครับตรงนี้กดไปเลยปึ๊บ นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาต่อครับเลื่อนมาข้างล่างนะครับจะมีตัว root check นะครับคนดูนี่นะครับ root check ตรงนี้นะ กดโหลดไปอีกหนึ่งทีครับปึ๊บ โอเคโหลดเรียบร้อยแล้วนี่ครับ root check มาแล้วอันนี้ผมก็ลองโหลดดูเนาะ มาต่อไปจะเป็นอันนี้จะเป็นลิงก์ เกี่ยวกับโค้ด4นะคนดูแต่ไม่ใช่ตัวโปรนะอันนี้เป็นตัวฟรีนะครับตัวโปรหาลิงก์ไม่เจอนะเอาตัวฟรีไปก่อนนะ กดโหลดไปเลยครับ ปึ๊บ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้าตรงดาวน์โหลดเนาะแต่ผมเอามากองไว้ตรงหน้าไฟล์เรียบร้อยแล้วคนดูมันอยู่ตรงหน้าดาวน์โหลดนะครับเราก็ไปหาเอาตรงดาวน์โหลดเนาะแล้วก็เก็บใส่ไฟล์กันไว้เนาะ นี่นะครับจะได้แบบนี้อันนี้คือตัวแก้การ์ดจอไม่ติ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะเดี๋ยวรอก่อนนะครับอันนี้จะเป็นตัวบูตัว root นะครับอันนี้ root 4นะครับอันนี้เป็นตัวเช็ค root นะครับคนดูนะ มาอย่างแรกครับไฟล์นี้เลย สอนละเอียดนะรอบนี้บอกเลยอันนี้ของผมจะเป็นWindows 11 นะครับก็กดแตกไฟล์นะครับ WinRAR เนาะใครไม่มีก็ไปโหลดด้วยนะครับ แตกไฟล์ปุ๊บอันนี้ก็แตกไฟล์ไปด้วยนะครับแตกไฟล์ไปก่อนนะครับ แตกไปเลย ปึ๊บเราจะได้มา2ไฟล์แล้วก็ไฟล์1 BlueStacks อีกไฟล์หนึ่งจะเป็นตัว root นะครับ กดเข้าไปที่ BlueStacks ครับกด double click เข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยติดตั้งเลยนะครับ อันนี้จะสอนแบบละเอียดเลยนะคนดูเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันติดตั้งเสร็จนะครับ เอานะครับพอเราโหลดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับคนดู มาโหลดเสร็จแล้ว ขอพับหน้าจอลงก่อนนะครับ ปึ๊บ กดไปที่ My Game ครับคนดูนะ แล้วก็ไปเซตอะไรเรียบร้อยก่อนเนาะ อันนี้ผมขอเซตเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็รีไปหนึ่งรอบ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มาพอเราเสร็จแล้วใช่ปะเราก็ไปตั้งค่าเหมือนเดิม ไปที่โปรแกรมเนาะ อันนี้การ์ดจอติ๊กแล้วนะครับ อันนี้ติ๊กแล้วแต่ถ้าไม่ติ๊กเดี๋ยวผมสอนทีหลังเนาะ อันนี้ผมตั้งไปฮาร์ดแวร์นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนสำหรับคนที่ไม่ได้ติ๊กนะ เหมือนผมจะแก้ไปแล้วมาเลยแก้เลยนะครับ อันนี้ปรับเป็น 90 เฟรมนะ 90 เฟรม อึ๊บ กดบันทึกไปครับ หน้านี้ ไม่มีอะไรไอ้ตรงนี้ก็ของใครที่ปรับเป็นในพวกลองในพวกDirectX พวกนี้ก็ปรับเป็น Open นะครับ แล้วก็เป็นประสิทธิภาพนะครับ แล้วตรงนี้ก็เปิดนะ เปิด High Frame Rate เปิด Frame Rate ตรงนี้ไม่ได้ปรับนะ ไปที่แจ้งเตือน แจ้งเตือนอันนี้ใครจะปิดเลยก็ได้นะสำหรับผมผมปิดไปเลยนะ อันนี้ปิดไปเลย แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตัวนี้พี่ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะ ปิดแค่ตรงเพิ่มไอคอนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้ปิดไปเลย นี่ก็ไม่ได้ปรับนะกดบันทึกไปครับ แล้วก็ไปตรงขั้นสูงนะ ขั้นสูงนี้เป็นมือถือนะครับ ใช้เป็น ROG 2 นะครับ กดบันทึกไปครับ <coughs> อันนี้พี่ขอใช้เป็นเมาส์แล้วกันเนาะ อันนี้แล้วแต่คนเลือกนะครับ จะใช้เป็นลูกศรของบูก็ได้นะปึ๊บ พอทำเสร็จแล้วนะครับ อย่างแรกเลยเราไม่ต้องทำอะไรละ ตัวเกมไม่ค่อยลงนะครับ root ก่อนนะ มา เดี๋ยวพี่จะมาสอน root กันนะครับ ก็คือไฟล์ที่พี่ ได้นี่ไว้เนาะ อยู่ไหนวะ นี่ นี่เห็นปะมันจะขึ้นเป็นรูปพวกนี้ละ ขั้นแรกครับให้เรามาตรงที่ เดี๋ยวผมย่อลงมาหน่อยละกัน <coughs> BlueStacks Tweaker นะตรงนี้นะครับ กด double click เข้ามาเลยนะเราแตกไฟล์แล้ว แล้วก็กดมาที่เพนกวินตรงนี้นะคุณดู กด double click เข้าไปครับ กด yes เข้าไป ปึ๊บ นี่นะครับ มันจะขึ้นเป็น BlueStacks ของเราเนาะ ก็จะเป็นตัว 4.2 40.30.1002 นะครับสำหรับคนมี BlueStacks หลายตัวมาเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น SSI หรืออะไรนะ อันนี้เป็นผมมีแค่ BlueStacks ตอนนี้เนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะ <coughs> ขั้นต่อไปนะคนดู เดี๋ยวนะนี้ ออกไปก่อนนะครับ ขั้นต่อไปก็ให้เรา กดนี่นะครับ Q BlueStacks ตรงนี้ กดออกไปเลย ตอน BlueStacks ต้องเปิดอยู่นะ กด Q ไปปึ๊บ แล้วก็ไปตรงที่ root ครับคำว่า root ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยปึ๊บ กด unlock ครับ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะ ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะ แต่ถ้าคนที่ไม่เห็นเดี๋ยวผมขยายจอให้แล้วกัน มัน unlock เรียบร้อยแล้ว กดมาอันแรกครับ กด start Blue ครับ เดี๋ยวรอ Blue มันโหลดเสร็จก่อนเนาะ <coughs> ตรงนี้ก็รอไป พอ Blue โหลดเสร็จแล้วกดมาที่ My Game ครับ ปึ๊บ เปิดตัวนี้ขึ้นมาครับ กดที่ root ครับ กดที่ patch ครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะ กดไป แต่รอ patch มันโหลดไปหนึ่งปึ๊บ พอ patch มันโหลดเสร็จปั๊บใช่ปะให้เรากดที่ install super su นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ในจอเกมเราก็จะมี Super Su มาแล้วคุณดู อันนี้ก็ จะปิดไปเลยก็ได้หรือจะพับก่อนก็ได้ ผมพับเก็บไว้ก่อนเนาะ <coughs> แล้วก็เปิด SuperSU ขึ้นมาครับ กด R นี่นะข้างล่างนะ ข้างล่างครับ แล้วก็กด เอ้ย โอเคยกเลิกแล้วก็มาไม่ละขอบคุณ ประมาณนี้ปะวะนายใช้แล้วไม่ได้รูทนานแล้ว แล้วก็กด APK ขวามือนะคุณดูอันนี้วิธีสอนลงเนาะหรือไม่ก็ บางคนอ่ะเขาดึงมาเลยอ่ะคุณดูแบบบางคนเขาดึงเข้ามาเนี่ยดึงเข้าไปเลยอ่ะมันก็ดึงได้เนาะแต่ผมแนะนำให้กด APK ดีกว่านะเนี่ยขวามือตรงนี้เนาะคำว่า APK ติดตั้งนะหรือกด Ctrl Shift B นะครับคุณดู APK ปุ๊บไปเลือกที่ไฟล์ครับ มา เดี๋ยวผมขยายให้แล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวเช็ค root นะคนดูตัวนี้จะเป็นตัว root 4นะครับเอา root 4ลงไปก่อนนะครับ นี่เป็นตัวฟรีนะคนดูผมหาลิงก์ตัวโปรไม่เจอแล้วก็กดเหมือนเดิมครับเช็ค root ด้วย <coughs> มากดเข้าไปถึงทีครับกดตกลง กดสี เดี๋ยว สีอันไหนวะ อันนี้ ผมตั้งกันสัก90 90กด save ไป โอเคตอนนี้เหมือน root สีติดแล้วแล้วก็มาเช็ค root นิดนึงนะ โอเค root เรียบร้อยนะครับคนดูนี่นะครับ root เรียบร้อยนะเอาไว้เช็ค root นะครับ พอเสร็จแล้วเราไปติดตั้งตัวเกมนะเดี๋ยวผมขอหาตัวเกมสักครู่นะครับ เพราะว่าผมจะติดตั้งเป็น x86 นะครับอันนี้ผมไม่ได้มีลิงก์ให้นะคุณดูไปหาเองนะ มาเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับสำหรับ คนที่ การ์ดจอไม่ติ๊กนะครับอันนี้สอนสำหรับคนที่การ์ดจอไม่ติ๊กนะตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ไอ้นี่ไปให้นะเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ตัวนี้ มันจะเป็น อ้าว อยู่นี่ <laughs> ตัวนี้นะคนดูพี่จะทิ้งไว้ให้นะเนี่ย copy มาเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ล่างลิงก์ description นะครับกด คัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับกดที่ Windows นะครับ แล้วก็เขียนว่า R แป๊บนึงนะ R E G นะครับคนดูก็จะขึ้นตัวนี้มาตัวนี้ REG นี่นะให้เรากด Open ไปเลย ปึ๊บ เปิดขึ้นมานี่ไม่ต้องสนใจนะคนดูแล้วก็ให้เราเอาลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้วางตัวนี้นะ วางไว้ปุ๊บกด Enter ครับหนึ่งที เดี๋ยวอันนี้แบบ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ แปลกๆอ่ะ นี่ครับ พอเรากด Enter หนึ่งทีแล้วปุ๊บมาเข้ามาหน้านี้เนาะให้เราหาคำว่านี่นะ เนี่ย GPU เนี่ย FOR นะครับ CE DE นะครับนี่นะ คำนี้อยู่ใต้ล่างคำว่า high ตรงนี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ย x 0 0 0นะตอนแรกนะครับของคนดูมันจะเป็นเลข0นะครับให้ปรับเป็นเลข1และกดโอเคนะครับ ตอนแรกของคนดูจะเป็นเลข0ให้ปรับเป็นเลข1นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็กดออกได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะเหมือนเดิมนะตรงนี้นะแถวนี้เนี่ยแถวนี้นะแถวที่ผมชี้เมาส์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปครับนี่ครับ GPU ตรงนี้ ปรับตรงนี้จาก0เป็น1นะครับแล้วกดโอเคนะครับแล้วกดออกได้เลย ประมาณนี้นะครับมันก็จะติดการ์ดจอให้แล้วนะครับแล้วก็รีเกม1รอบนะ มาขอเข้าเกมต่อนะครับ อันนี้ในส่วนของปุ่มมันก็ตั้งได้เนาะอันนี้พี่ขออนุญาตไม่นี่แล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่มีปุ่มอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาปุ่มมาใส่เอาไว้ เดี๋ยวผมเปิด วิธีเอาปุ่มเข้าเอาปุ่มไงครับพี่ นี่ครับปุ่มเข้า ลูกศรชี้เข้าคือเอาปุ่มเข้าลูกศรชี้ออกคือเอาปุ่มออกไปนะครับเอาปุ่มออกคือเหมือนเป็นการ save ปุ่มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด เสียงเพลงสักครู่นะ ลูกศรชี้เข้านะครับกดเปิดนี่นะครับอันนี้ ปึ๊บ กดลูกศรชี้เข้านะครับชี้เข้าหาบูแล้วเนาะแล้วก็ไปเอาปุ่มที่เรา save ไว้นะครับ ของผมมันมีปุ่ม save ไว้อยู่ <coughs> ปุ่มไหนวะอ๋อ เหมือนจะ save ไว้หน้านี้นี่ไง ปึ๊บเดี๋ยวมันคลิกมา นี่ไงผมเป็นปุ่มนี้ครับ 9TK2 ครับเปิดมาปึ๊บอันนี้คือปุ่มของผมนะ เราก็กดบันทึก <coughs> สำหรับใครที่ไม่รู้นะเพราะว่าบางบูมันตั้งปุ่มไม่ได้แล้วก็ถ้าขึ้นแบบนี้ทำไงครับพี่เราควรปิดไปเลยไหมพี่ไม่ดีนะครับถ้าปิดแบบนี้มันจะควบคุมไม่ได้นะเหมือนเมื่อเราปิดปุ่มไว้ แนะนำให้เรามากดตรงนี้นี่ตรงนี้ ให้เรากดปิดปึ๊บมันก็คือมันยังมีปุ่มอยู่แค่ปุ่มเรามันแค่โปร่งใสนะครับ อันนี้ผมขออนุญาต login เกมสักครู่นะครับ แล้วก็นะครับถ้าเราเข้าเกมมาแล้วนะคนดูอันนี้โหลดทรัพยากรอยู่เนาะ ก็ สำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอัปโหลดปุ่มไว้เนาะเราก็มาดาวน์โหลดตรงนี้นะ ใครอัปโหลดปุ่มเอาไว้มาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับคนดูอันนี้ผมอัปโหลดปุ่มมาแล้วเนาะก็คือปุ่มของบูกอผมอัปโหลดไว้ก่อนลบเนาะ ผมก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะเป็น setting ของบูเก่าเราเนาะนี่เห็นปะ อันนี้ผมก็จะมาปิดเพิ่มเติมตรงนี้นะเพราะว่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนผม ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็นะครับสำหรับว่าพี่ครับ เฟรมมันแค่80อ่ะพี่ ทำยังไงอ่ะพี่ ที่ผมเคยสอนเอาไว้เนาะ ก็คือผมให้ทุกคนนะครับปรับเป็นเท่าไหร่ ปรับเป็น90เอาไว้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าASUS ROG 2นะครับมันล็อกเฟรมที่90นะครับวิธีทำให้เป็น240นะครับก็ จาก90เนาะปรับไปก่อนเนาะอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะแล้วให้เราเข้าเกมเรียบร้อยก่อนนะครับเราค่อยปรับเป็น240นะครับปุ๊บแบบนี้ เห็นปะเฟรมก็จะพุ่งขึ้นมาประมาณ100กว่าๆนะแต่อันนี้ที่มันโยนไม่ใช่อะไรเพราะมันโหลดทรัพยากรอยู่นะครับ มันโหลดทรัพยากร map อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดแค่พวกชุดก่อนแล้วกันไป ตอนนี้ใส่ชุดอะไรอยู่วะ ขอโหลดชุดสักครู่นะครับคุณดู อันนี้โหลดเรียบร้อยโหลดเรียบร้อย โอเค ลูกซองไม่มีเดี๋ยวไปโหลดลูกซองแบบ shotgun อยู่ไหนวะ เนี่ย shotgun โหลดไป Desert ด้วย Desert ปืนพก Desert Eagle นะครับ โอเค อันนี้มันยังโหลดไม่เสร็จเนาะภาพมันก็เลยอาจจะดูแบบ อันนี้นิดนึงนะ โหลดแค่ map นี้พอ โซนพอ ปึ๊บ แล้วพี่ก็จะกดหยุด ปึ๊บ โอเค เห็นปะ พอประมาณนี้เฟรม100ประมาณวิ่ง107 108นะอันนี้ Ryzen 5 4600นะคนดูมันก็วิ่งได้แค่นี้แหละเนาะถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้ก็อาจจะวิ่งเยอะกว่านี้เนาะการ์ดจอก็จะเป็น GTX 1650 Ti นะครับคุณดูนะ เดี๋ยวพี่จะมาลองเข้าโซนให้ดูนะ อันนี้ก็คือแบบ ไปด้วยกันเลยนะคุณดูนะคงไม่ลืมอะไรใช่ไหม <laughs> ไม่ลืมอะไรใช่ไหม ไม่รู้ผมลืมอะไรหรือเปล่าดิ อ่ะ ค้างทำไมครับพี่กดออกไปเลยครับพี่ ออกไปเลยออกไปเลย ให้มันปิดบ่ได้ดินี่ ไปกดเปิดใหม่ครับ <coughs> นี่ก็จะมาสอนวิธีแก้ค้างนะครับคนดูถ้ามัน ค้างก็ออกเข้าเกมใหม่เลย ไม่ต้องไปทำอะไรมันเนาะ เดี๋ยวมันก็เด้งเข้าเกมใหม่เองเนาะ มา เดี๋ยวรอมันเข้าเกมก่อน พอมันเข้าเกมไปเราก็กดออกไปเลยนะหรือว่าจะเล่นต่อก็ได้นะถ้ามันไม่ค้างอะนะแต่ผมแนะนำให้กดออกดีกว่านะมันจะรู้สึกแบบ กดออกเข้าใหม่ไปเลยอะไรแบบนี้เนาะบางทีเข้าแบบนี้มันอาจจะแบบเฟรมมันอาจจะพุ่งวิ่งไม่เต็มนะคนดู นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็น BlueStacks นะอันนี้ผมเป็น Blue ที่ผมใช้ stream นะที่ผมว่าผม stream แล้วมันลื่นสุดเนาะ สำหรับผมนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ นี่ผมไม่ได้เปิดเสียงอะไรเปิดเสียงให้โชว์ผมชอบใช้เสียงประมาณนี้ ถ้าก็ไม่ได้โหลดอะไรเลยนะ นี่นะครับ ผมว่าผมไม่น่าลืมอะไรใช่ปะล่ะ ไม่น่าลืมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคนดูก็ไปดูแล้วกันนะ เอาว่าผมก็ทำแบบให้มันแบบ ครบถ้วนนะเนาะตั้งแต่ดาวน์โหลด สอนทุกอย่างนะครับ ใครไม่ทันตรงไหนนะครับก็กลับไปดูนะคนดูเดี๋ยวผมจะทิ้งแบบผมจะเขียนไว้ให้แล้วกันว่า 0.0 วิเท่านี้นะครับคือตั้งอะไร 0.0 ตรงนี้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้นะ คลิปนี้ก็อาจจะลงวันที่1นะครับของเดือน เดือนอะไรวะเดือนหน้าเดือนมีนาปะนั่นแหละ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่29นะผมอัดคลิปนะครับคนดูนะ ก็จะประมาณนี้ครับคนดูแต่ไม่มีท่า ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วคนดูเดี๋ยวขออนุญาตไปยืนหน้าล็อบบี้เลยแล้วกันนะ ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับคนดูนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครไม่เข้าใจไหนถามได้นะคนดูแต่อันเก่าผมไม่ได้ตอบแล้วนะ <laughs> เอาอันใหม่แล้วนะคนดูนะผมเล่นแค่บูสี่แล้วเนี่ยบูอะไรไม่เล่นแล้ว นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ครับคนดูไว้เจอกันครับ ขอคนละไลค์นะครับคนละติดตามนะคนดูเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับไว้เจอกันครับผม